สวัสดีครับมื้อนี้ก็วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเนาะครับเนาะพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มื้อนี้แอดมินก็สิได้พาท่านผู้ชม ชมหงส์การเก็บรายละเอียดของหงส์เนาะครับเนาะ ช่วงนี้เก็บรายละเอียดอยู่ครับ ขอให้ท่านผู้ชมชมติดตามแอด เก็บรายละเอียดของหงส์ไปเรื่อยเนาะครับเนาะแอดที่ได้เก็บรายละเอียด ของหงส์ให้ มือละเล็กละน้อยเนาะครับมือละหลายก็ไปบ่ได้ครับเพราะว่างานละเอียดครับ ค่อยเป็นค่อยไปครับเก็บรายละเอียดของหงส์ก็ยากแน่น้อย ว่ายากก็บ่ยากว่าง่ายก็บ่ง่ายแต่ก็ไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ถ้าหากบ่มี กระจิตกระใจบ่มีอารมณ์ในด้านศิลป์ก็เฮ็ดไปบ่ได้เนาะครับเนาะต้องมีอารมณ์ศิลป์นำ แอดมินก็คอยเก็บรายละเอียดไปเรื่อยครับ มื้อนี้ก็ต้อง ขอให้ท่านผู้ชมติดตามแอดไปเรื่อยเนาะครับเนาะแอดมินก็ติดท่านพาท่านผู้ชมชม การเก็บรายละเอียดของหงส์เนาะครับเนาะ เก็บรายละเอียดไปเรื่อยครับ ช่วงนี้ก็มาปั้น หงส์อยู่วัดบ้านดงเตาเนาะครับ ปั้นหงส์อยู่วัดบ้านดงเตา ปั้นหลวงปู่ใหญ่แล้วก็ปั้นสร้างน้อยแล้วก็ปั้นหงส์ครับ ช่วงนี้ครับ เก็บรายละเอียดของหงส์อยู่ครับ ส่วนหัว ข้อด้านหัวด้านข้อแอดมินก็เก็บรายละเอียดวันครับ มื้อนี้แอดมินก็สิได้เก็บรายละเอียดของ ปีกน้อยของเพิ่น กับนิ้วนิ้วของเพิ่นครับ นิ้วเล็บของเพิ่นท่านได้มีนิ้วเล็บครับ ต้องใส่น้ำยาเนื่องใส่ปูนครับ น้ำยาตัวนี้คันเวลาแข็งมากก็ติแข็งสกัดบ่อยากแตกครับน้ำยาตัวนี้ครับ เอามาเก็บรายละเอียดของ สิ่งที่เรามาปั้นนะครับอยากให้เป็นลักษณะอ่อนซ้อยอยากให้ปลายแหลม ก็ต้องใส่น้ำยาผสมน้ำปูน น้ำยากันซึมครับ ผสมปูนครับ คั่นให้เข้ากันครับคั่นให้กันงามๆเฮ็ดแล้วแล้วให้แล้วพอดีครับบ่ให้แข็งบ่ให้แข็งเกิน ให้พอดีพอดีครับรอได้ครับ หากทาสีทองอาจจะงามครับช่วงนี้ยังทันได้งามปานใดครับ ผสมสมหนาช่วงระยะแอดมินปั้นแล้วเก็บรายละเอียดแล้ว แอดมินที่พาท่านผู้ชมส้มช่วง ทาสีทองเนาะครับจังสิงามครับ ช่วงนี้ก็งามอยู่แต่ก็บ่ บ่ทอทาสีทองเนาะครับ ทาสีทองก็สิเป็นหงส์ทอง ก็สิงามไปอีก แอดมินก็สิพาท่านผู้ชมไปส้มด้านสองครับ เก็บรายละเอียดด้านนี้แล้วก็สิไปเก็บด้านที่สองครับ ครับช่วงนี้แอดมินก็สิพาท่านผู้ชมส้มด้านที่สองนะครับ ด้านที่สองก็ ยังบ่ทันได้เสร็จนะครับ ด้านที่สองบ่ทันได้เสร็จแอดมินก็สิพาเก็บรายละเอียดด้านสองครับ ต้องใส่น้ำยาผสมปูนครับน้ำยากันซึม ผสมกับน้ำปูนกับปูน เวลา เราสมด้วยกันแล้วเนียงให้เข้ากัน ปั้นพอดีพองามครับเอามาตกแต่งเก็บรายละเอียดครับ เก็บด้านนี้สวยงาม หรือเก็บด้านนี้คือแอดมินเก็บมาแล้วนี่ก็ แข็งครับ ติดได้แล้วเวลาเก็บรายละเอียดก็แข็งครับช่วง หากถูกใจกดไลค์กดแชร์น้ำเนื้อครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปนะครับ แอดมินกติพาท่านผู้ชมส้ม การเก็บรายละเอียดของหงส์นะครับ ส้มไปน้ำกันครับ ครับ ด้านนี้ก็อยากมั่วๆอย่างน้อยนะครับเป็นมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเป็นมืดๆครับมื้อนี้ครับบ่แก้งอากาศ บ่แจ่มใสปานใดเนาะครับเนาะมื้อนี้แอดมินก็พาท่านผู้ชมมาชม กับ บ่แก้งเท่าใดก็ คงสิบ่ว่ากันเนาะครับ ด้านนี้อยากบังเงาบังเงาหน่อย น้ำยาผสมปูนถ้าหากเนื่องบ่เป็นก็บ่บ่ได้คือกันครับ ต้องให้เชี่ยวชาญครับเนียงให้เข้ากันให้อ่อน คล้ายๆคือดินน้ำมันครับเนียงให้เข้ากัน การเก็บรายละเอียดก็จะดีครับที่งาม หากสนใจอยากได้ไปปั้นไว้หน้าบ้านหรือหน้า ประตูของก็ได้เนาะครับเป็นซุ้มประตู อยู่ในวัดในว่าคือหน้าซุ้มประตูหน้าบ้านเฮาก็ได้เนาะครับ หากสนใจอยากได้ครับเบอร์โทรของแอดก็ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง สาม เก้า แปด หก ศูนย์ครับ เบอร์ของแอดครับ ติดต่อมาแอดก็ติ ปั้นให้ได้ทุกอย่างครับอยากได้หงส์หรืออยากได้นกยูงครับ หรืออยากได้ช้างน้อย ก็ได้ครับ เป็นพญานาคปางนาคปกเจ็ดเศียรเก้าเศียรสิบเอ็ดเศียรครับ ห้าเศียรสามเศียรเศียรเดียวก็ได้ครับ เป็นสัตว์สิบสองราศีได้ทุกอย่างครับ สัตว์สิบสองราศี พระขนาดตักหาเม็ดลงมาครับปั้นได้ครับพระครับ ถ้าสนใจติดต่อแอดได้ครับ
สร้างว่ายังของใจอะก็สร้างใหม่
ออกมากินมะข้อน้ำกัน
เออเออแมน
ตอนเที่ยงมะข้อ
เป็นตอนนี้ล่ะ
มะข้อหลายสันดอกกินผู้เดียวบ่หมด มากินมะข้อน้ำกันเด้อครับมะข้อหลายๆครับอยู่บ้านดงตาวครับ ผู้ใดอยากมะข้อมาเอาอยู่บ้านดงตาวครับ แอดมินก็เหลือ ไล่ปีก ไล่ปีกก็ไล่ ไล่ขนลงมาไล่ขนหางครับเหลือ ไล่ปีกไล่ขนหางแอดมินก็ติคอยเก็บไปเรื่อยครับ คอยท่านผู้ชมติดตามคลิปของแอดไปเรื่อยครับ ถ้าสนใจกดไลค์กดแชร์นำนี้นะครับช่องสังวาลงานปั้น กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับ มื้อนี้แอดมินก็ติพาท่านผู้ชม ชมการเก็บรายละเอียดของหงส์เนาะครับ รอให้รูปกลมงามครับ ก็ไปเรื่อยครับก็บ่เร็วครับแต่ว่าเฮ็ดไปเรื่อยใจเย็นๆครับ เฮ็ดไปเรื่อยใจเย็นบ่โดนก็แล้วครับปีกนี่ครับ มันเอิ้นเสียอ่องเนาะครับเนาะเสียอ่องก็แม่นเป็ดก็ที่ว่าเสียอ่องของเป็ดเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นนกเอ่อเป็นหงส์ เสียอ่องของหงส์ ปีกน้อย เป็นขนย่อยลงมาก็ว่าได้ครับ เวลาติดมันติดง่ายครับเนียงน้ำยา กันซึมใส่ปูนครับเวลาติด เวลาตกแต่งมันแต่งง่ายครับ เวลาแห้งมาที่แข็งครับ ที่แอดมินติดไว้ที่แข็งครับ เวลาแห้งที่แข็ง ด้านขานี่ มาตรฐานครับมันด้านขาครับ เหล็กกับสี่เส้นเนาะครับเหล็กเหล็กสองหนเฮาสี่เส้น แล้วก็โป้โป้ปูนหนาครับแข็งแกร่งดีครับ โยกเท่าใดก็บ่ตีงครับช่วงนี้ครับ เพราะว่าหางก็ยึด ยึดเหล็กหางนี่ใส่เสาคือกันครับยึด ยึดเหล็กหางนี่ ช่วงเหล็กนี่ยึดใส่เสา มันที่แข็งใส่กันไปเลยครับ แม้แต่เฮาขึ้นง่อยจังซี่ก็ก็ได้ครับขึ้นง่อย ระยะของหงนี่ที่แข็งครับ แอดมินเฮ็ดให้แข็งครับ หากสนใจครับ ด้านราคาก็ต่อรองกันได้ครับ ทุกอย่างครับถ้าหากสนใจครับ เดี๋ยวแอดมินก็พาเก็บรายละเอียดไปเรื่อยครับ ขอให้ท่านผู้ชมจงติดตามแอดมินไปเรื่อยคลิปของแอดไปเรื่อยนะครับเนาะ จนกว่าหงที่แล้วนะครับที่สวยงามส่ำใดเวลาออกมาแล้วนะครับเวลาแล้วแล้ว ด้านหางของเพิ่นนี่ก็สามารถตั้ง ดอกกล้วยไม้ได้ครับ กระถางดอกไม้ครับให้อ่อน ให้ย่อยเป็นย่อยลงดอกไม้ครับ สามารถตั้งได้ครับ ครับเมื่อนี้ก็วันจันทร์ที่ยี่สิบแปดเนาะครับเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับเมื่อนี้ก็ ก็ใกล้แล้วเนาะครับใกล้ที่โศกสิหมานกันแล้วเนาะครับเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมจงโศกโศกกันหมานเด้องวดนี้ครับ ขอให้ท่านผู้ชมลำดับไม่รวยปราศจากโรคโควิด โรคโควิดอย่าใส่ให้มันมาไกลเนาะครับให้มันหนีไกลพุ่นละ ขอให้ปราศจากโรคโควิดโรคภัยไข้เจ็บทุกคนขอให้ลำลำรวยเด้องวดนี้เด้อครับเด้อ ขอให้โศกๆกันหมานลำลำรวยครับท่านผู้ชมครับงวดนี้ครับ มื้อวันที่ยี่สิบเก้ามื้ออื่นเนาะครับวันที่ยี่สิบเก้า วันอังคารแอดมินก็สิได้ขึ้นไปเอาตัวดีตัวเด็ดนำเจ้าแม่ทองดำอยู่ทั้งพุ่นละด้านเมกครับ ขอให้ท่านผู้ชมจังติดตามคลิปของแอดไปเรื่อยเนาะครับเนาะ แอดมินก็สิได้พาท่านผู้ชมขึ้นไปลุ้นนำกันอยู่ทั้งพุ่นละ วันที่ยี่สิบเก้าครับ วันอังคารครับ ขอให้ท่านผู้ชมติดตามคลิปของแอดไปเรื่อยเนาะครับเนาะถ้าหากถูกใจสนใจ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะแอดมินก็สิได้พาท่านผู้ชม ขึ้นไปรุ่นอยู่พุ่นน่ะทั้งด้านเมฆครับเอานำเจ้าแม่ทองดำไปพอไว้แล้วครับฮู้ครับ
เพื่อนพูดหนึ่งที่นี่เขาจะว่าว่าฉันจะเอาปลาทูเด้อเดี๋ยวจะไปรวม เบิ่งเบิ่งไก่กันหน้า เรากับปลาทูเป็นคือตลาด
ครับขอให้ท่านผู้ชมจง มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคโควิดปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างเนาะครับเนาะขอให้ร่ำร่ำรวยๆถือเลขถือหวยงวดที่เด้อครับเด้อขอให้ปลดหนี้ปลดสินได้ทุกคน ขอให้มีความสุขความเจริญ สวัสดีครับ